สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่ลองกอยนะครับ ก็อยู่กับเกม Infinity Galaxy War นะครับEP นี้นะครับก็เป็น EP 4 แล้วนะครับ พี่ก็จะมาคุยเรื่อง ยานหลวงนะครับ เพราะว่ายานหลวงเนี่ยเป็นยานหลักที่เราทุกคนจะต้องมีนะครับ แล้วก็ยานเริ่มแรกยานหลวงนะครับ ทุกคนจะได้ Hercules นะครับ ก็จะเป็นยานแบบนี้นะครับ แล้วยาน Hercules เนี่ยมันจะต้องมี การอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดจะหาชิ้นส่วน การอัปเกรดจากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาพูดให้ฟัง ยาน Hercules นะครับ ก็จะมีระดับ เลเวล 1 ก่อนนะครับ การอัพขั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ จะมี 1 2 3 4 นะครับ แต่ละอย่างก็จะมีการเพิ่ม option นะครับทำให้เราโจมตีแรงขึ้น การจะอัพ ยานหลวงนะครับ เราจะต้องมีพิมพ์เขียวนะครับ พิมพ์เขียวก็คืออันนี้นะครับ การจะหาพิมพ์เขียวได้จากตรงไหนนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะต้องไปที่ ท้าดวลนะครับ การท้าดวลนะครับ จะมีทั้งหมด 8 บทด้วยกันนะครับ เราจะดูจากตรงไหนนะครับ ก็จะต้องดูตรง ทางเลือกด้านล่างซ้ายมือนะครับ บทที่ 1 จนถึงบทที่ 8 นะครับ จากบทที่ 1 ไปถึงบทที่ 8 ระดับการต่อสู้ก็จะ สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ยากขึ้นด้วยนั่นเอง <laughs> สำหรับอันนี้นะครับ ก็เป็นบทที่ 4 นะครับ นี่ก็ตีมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่า ต้องหาของนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เขาก็จะให้เราเลือกยานหลวงที่เก่งที่สุดนะครับของเรานะครับ ในการต่อสู้บทที่ 1 ถึงบทที่ 8 นะครับ ยิ่งเก่งยิ่งไปไกลนะครับ ส่วนพี่ก็จะเลือกยานนี้นะครับ แต่ละดาวนะครับก็จะมีกล่องอยู่ 3 กล่องนะครับ กล่องที่ 1 2 3 ก็จะมีดาวมีเวลานะครับ การโจมตี กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่ 3 นะครับ ทุกคนจะได้พิมพ์เขียวนะครับ พิมพ์เขียวเฮอร์คิวลิสนั่นเอง เราไปลุยกันเลย สำหรับการตีดาวบทเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะมีการ ให้เราโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ห้ามให้ เลือดของเราลดเหลือ เกิน 80% นะครับ ไม่ใช่ 60 นะครับ แล้วก็มีเวลาจำกัด 120 วินาทีนั่นเอง ยานหลวงแต่ละยานนะครับ ก็จะมีท่า ไม้ตายไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนยานนี้นะครับก็ จะมี พลังสนามแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ถ้าเราโจมตีศัตรูนะครับ ตายหมดนะครับ เราก็จะได้แต้มมา เรียกยาน ของเราออกมานะครับ กำจัดให้หมด ยิ่งโจมตีได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเรียกจำนวนยานของเราออกมาได้เยอะเท่านั้นนะครับ โจมตี ถ้าเราทำข้อกำหนด3ข้อ ข้างบนได้ครบทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้3ดาว แล้วเราก็จะได้กล่อง3กล่อง แล้วเราก็จะได้พิมพ์เขียวนั่นเอง จบไปแล้วนะครับ นี่เราก็จะได้ กล่อง3กล่อง3ดาวนะครับ เราก็จะได้พิมพ์เขียวเฮอร์คิวลิส ได้มา10อันนะครับ ตอนนี้เรามี80แล้วนะครับ ก็ พร้อมที่ จะไปอัปเกรดได้นะครับ เราก็จะตีไปเรื่อยๆครับจนพลังต่อสู้ของยานหลวงของเรา ไม่สามารถไปต่อได้นั่นเองนะครับ เราก็ต้องอัปเกรดยาน อันนี้ก็จะเป็น ดาวบอสนะครับ เป็น ดาวสุดท้ายของบทที่4นะครับ ของที่ได้ก็โคตรจะดีนะครับ ดูสิครับกล่องที่3พิมพ์เขียวโฮคิวลิส20 อันนะครับ โอ้โห แล้วก็จะมี แต้ม สหพันธ์นะครับ แต้มที่ซื้อ เอาไว้ซื้อของในร้านนั่นเองนะครับ ร้านมอเนาะ ก็จะมี พิมพ์เขียวทอง ก่อนอื่นเราไปโจมตีบอสสุดโหดกันก่อนนะครับ บทที่4นะครับ เขาจะให้เราโจมตี โจมตีแท่น ป้อมปืนนะครับ พลังแม่เหล็ก ยิง บุ้ม <laughs> โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ จนชนะ แต่ละบทนะครับ แต่ละดาวก็จะมี ยานจัตุออกมา3ระลอกนะครับ ระลอก1 2 3ก็จะมีเวลาจับ ด้วยนะครับ โจมตี ส่วนยานที่พี่ใช้นะครับ ก็จะเป็น ยานที่เน้นไปทางด้านเลเซอร์นะครับ ยิง กดสร้างยาน พอมีแต้มปุ๊บนะครับเราก็จะต้อง กดเรียกกำลังเสริมนะครับคือ เรียกยานลูกของเรานะครับออกมานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เรียกมาเนี่ย เราก็จะสู้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นั่นเอง <laughs> ยิง เดินหน้าเต็มทัพ ส่วนยานนะครับก็จะมีอยู่3ยานด้วยกันนะครับยานแรกก็จะเป็นยานขับไล่นะครับ อ้าวไม่ใช่ ยานแรกนะครับก็จะเป็นยานพิทักษ์นะครับ ยานที่2ก็จะเป็นยานขับไล่นะครับ ส่วนยานที่3ก็จะแต้มเยอะหน่อยก็จะเป็นยานตะเวนนะครับเป็นยานที่ยิงแรงที่สุดแต่วิ่งช้านะครับ รอบสุดท้ายแล้วโจมตี อย่างโหด <laughs> เราได้ของแล้ว3 ดาวเต็มๆนะครับ ของจงมา กดรับนะครับ โอ้โห แบบนี้นะครับเราก็จะได้ของฟรีๆแบบนี้เลยนะครับก็สายฟรี ยินดีต้อนรับนะครับ แต่ถ้าสายเติมก็จะเร็วนิดนึง แต่เราสายฟรีแล้วก็ ตีเก็บบอสไปแบบนี้ครับ ได้ของฟรีก็เอามาอัปเกรดแล้วก็แต่ละวันนะครับทุกคนจะได้ รับของตรงนี้นะครับตรงมุมขวามือ ตรงกล่อง กระพริบกระพริบสีทองนะครับก็ทุกวันจะได้รับทุกวันนะครับ24 ชั่วโมงรีเซ็ต1ครั้ง ก็จะได้รับของ1กล่องนะครับให้ทุกคนมา รับของได้ตามตรงนี้นะครับ กล่องสีทองทางด้านขวานะครับเป็นรางวัลความคืบหน้านะครับถ้าเรา โจมตีถึงดาวบทไหนนะครับเราก็จะได้ของตามนั้นเนาะ แต่ละวันนะครับก็จะมีการรีเซ็ต ส่วนข้างบนก็จะเป็นร้านมอนะครับเป็นร้านพิมพ์เขียวสำหรับ ร้านท้าดวลนะครับก็จะได้แต้ม ในการซื้อของนั่นเองนะครับ ก็จะมียานหลวง ให้เราซื้อนะครับ ก็ยิ่งเรา ต่อสู้ไปถึงบทที่8นะครับก็คือแบบนี้นะครับถ้าเรา โจมตีผ่านทั้งหมดแล้วหรือกล่องที่3บอสสุดท้ายนะครับเราก็จะได้ของแบบนี้เนาะ ก็จะมี ทั้งของดีทั้งนั้นเลยนะครับก็จะเป็นพิมพ์เขียวยานหลวงนะครับแต้มร้านมอ ส่วนทุกวันถ้าเรา ตีถึงบทที่ 8 แล้วเราก็จะได้แต้มในร้านมอ 5,000 แต้มนั่นเองโคตรเยอะ แต่ละวันก็อย่าลืมมารับกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีแต้มไปซื้อพิมพ์เขียวยานหลวงลำอื่นนะครับ ร้านมอนะครับ กดเข้าไป ตอนนี้พี่มีแต้มอยู่ 11,000 นะครับ ก็จะสามารถซื้อยาน พิมพ์เขียวยานนี้ได้นะครับ โฮไลอันนะครับ <laughs> เป็นยานพิทักษ์นะครับ ก็ วิ่งเร็วโจมตีเร็วแล้วก็ ตายก่อน <laughs> ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดู ตรงการสร้างยานนะครับ ถ้าเรามีพิมพ์เขียวครบนะครับ เราก็จะมาสร้างยานในอู่ต่อยานนะครับ นี่คือโฉมหน้าของยาน โฮไลอันนะครับ ก็จะต้องใช้พิมพ์เขียวในการสร้าง 50 อันนะครับ ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ เราก็จะกดสร้าง ใช้เวลา ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราเร่งรีบนะครับ เราก็ สามารถใช้ไอเทมนะครับ เร่งเวลา ให้เร็วขึ้นนะครับในการสร้างเนาะ เดี๋ยวพี่จะกดเร่งเวลานะครับ ส่วน ไอเทมในการ เร่งเวลานะครับ ก็จะได้จากการเล่นกิจกรรมนะครับ แล้วก็ตีพวกโจรนะครับ พวกซากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวหลังพี่จะพาไปตีเนาะ โอเค ตอนนี้เราได้ยานหลวงแล้วนะครับโฮไลอันนะครับ เป็นยานที่ โหดอีกยานหนึ่งนะครับ ยิ่งอัพยิ่งสูงยิ่งแรงครับ การจะหาแต้ม หาพิมพ์เขียว มาอัพ ยานนี้นะครับ ก็ต้องการแต้มในการซื้อในร้านมอนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ทุกวันเข้ามารีเซ็ต เก็บแต้มนะครับ แล้วก็สะสมแต้ม แล้วก็มาซื้อพิมพ์เขียวนั่นเอง สำหรับยานหลวงนะครับ แต่ละยานนะครับก็จะมี แนวทางเป็นของตัวเองนะครับ ก็ จะมี option ที่แตกต่าง ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างยานนี้นะครับโฮไลอันนะครับ ก็จะเป็นยานพิทักษ์นะครับ ก็จะเน้นไปทางยานพิทักษ์นั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มการโจมตี เพิ่ม เกราะเพิ่ม อะไร ทุกอย่างนะครับ ถ้าเรายิ่งอัพเปิด option ไปเรื่อยๆนะครับ ยานของเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ ตอนนี้พิมพ์เขียวของเราหมดแล้วนะครับ ถ้าเราพิมพ์เขียวเราหมดนะครับเราก็ต้องรอไปอีกวันหนึ่งครับเพื่อที่จะได้รับแต้ม จาก ท้าดวลนะครับถ้าเรามีแต้มเพิ่มเราก็จะไปซื้อพิมพ์เขียวจากในร้านนะครับ แต้มมีเท่าไหร่ก็ซื้อได้เท่านั้นนะครับ ก็ กดซื้อนะครับ สายฟรีนี่ก็ชิวๆครับ <laughs> โอเค ซื้อตามจำนวนที่เราต้องการนะครับกดซื้อ พอเราได้นะครับเราก็กลับไปที่เดิมนะครับอู่ต่อยานนะครับ ได้พิมพ์เขียวครบจำนวนนะครับเราก็จะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการอัพเลเวลของยานนั่นเองครับก็จะง่ายๆนิดนึงครับถ้าเรามี ของอัพ EXP ยานนะครับก็จะสามารถเพิ่มเลเวล1 2 3 4 ไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับการหาพิมพ์เขียวยานหลวงก็ สำหรับสายฟรีนะครับก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ไปหาใน บทท้าดวลนะครับแล้วก็ได้แต้มมาก็ซื้อพิมพ์เขียวนั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย